สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ให้ดูความแตกต่าง ไม้มงคล ในตระกูลอโกนิมา บางครั้งมันมีความคล้ายกัน สำหรับวันนี้มาดูความแตกต่างระหว่าง รวยล้นฟ้า ต้นนี้ขอบแดงๆนี้เราเรียกว่ารวยล้นฟ้า หรือแสงเงินแสงทองนะคะ อ่าก็จะออกก้านชมพู ขอบใบ สีแดง พื้นใบก็จะเขียวร่องกลางใบก็จะมีสีแดง ส่วนตัวนี้ขวามือนี้เราเรียกว่ามณีล้อมเพชร เขาก็จะออกชมพูนะคะ อาออกก้านชมพู ขอบใบชมพู ร่องกลางสีชมพู อ่าก็จะเป็นไม้มงคล ในตระกูลอโกนิมา มีความสวยงามนะคะ เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายๆ ตัวนี้จะตั้งตรงไหนก็สวย เพราะว่าสีสันใบ มีความโดดเด่นและสวยงาม วันนี้ก็ได้ดูความแตกต่างแล้วนะคะ ระหว่างรวยล้นฟ้าหรือแสงเงินแสงทองขอบแดง และตัวนี้ก็คือมณีล้อมเพชรออกชมพู อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะที่ตัดยกยอดแล้วเราได้ขยายพันธุ์เอาไว้ที่อัปเดตได้ได้เห็นนะคะ ก็จะเป็น ตัดขยายพันธุ์ ส่วนดินปลูกเราจะใช้เป็นมะพร้าวสับเล็กสองส่วน ดินใบก้ามปูหนึ่งส่วน มูลไส้เดือนอีกประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคะ เราจะผสมกันแล้วก็จะเป็นดินปลูกที่มีความโปร่งระบายน้ำได้ดี อโกนิมาก็จะอยู่ได้ดีนะคะ ใช้ดินสูตรนี้ได้เลยนะคะทุกคน อ่าก็จะ ปุ๋ยบำรุงนะคะ วันนี้ดูไปด้วยเลย ปุ๋ยบำรุงง่ายมากๆ ตัวนี้ก็เป็นใช้เป็น ยาพาราได้นะคะ ใส่ลงไปสักกระถางละ หนึ่งถึงสอง เม็ด เร่งโตก้านแข็งแรงนะคะ ใบสวยงามก็ใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้เร่งด่วนนะคะ ในสูตรบำรุงก็จะมีต่างๆตัวนี้นะคะก็จะมีในคู่มือเรียนนะคะ ใครต้องการเรียนแบบเจาะลึกในอโกนิมาพันธุ์ต่างๆ ไม้มงคลชนิดนี้นะคะ ครูก็จะมีคู่มือเรียนเอาไว้ในตะกร้า สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะก็จะเจาะลึกทุกเรื่องนะคะนำไปต่อยอด เป็น อาชีพเสริมอาชีพได้สำหรับ การเรียนรู้ในนี้นะคะ สามารถไปต่อยอดได้นะคะ ทุกคนครูก็จะ มาแนะนำให้ใครสนใจ ในคู่มือเรียนนะคะ ก็ทักหาครูได้ นะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ